แอ่วทุ่งหัวช้าง วิถีคนหล่ายดอย EP 3 หน้าหนาวในปีนี้ ทีมงานเด็กดีมีเดียออนไลน์ ได้ถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศท้องทุ่งบ้านนา แห่งทุ่งหัวช้าง เมืองคนหล่ายดอย แห่งจังหวัดลำพูน ที่มีมนต์ขลังเฉพาะไม่เหมือนใคร สัมผัสกับสายหมอก ลมหนาว และวิถีชีวิตของคนท้องถิ่น ประจวบเหมาะกับช่วงเวลาประเพณียี่เป็งของคนล้านนาที่จัดขึ้นในช่วงเวลานี้พอดีค่ะ พวกเราจึงได้พบเห็นภาพที่สวยงามของประเพณีท้องถิ่น และภาพแห่งการเก็บเกี่ยวผลผลิตจากท้องทุ่งนาไปพร้อมๆกันค่ะ เริ่มต้นการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว มุ่งหน้าสู่อำเภอทุ่งหัวช้างตั้งแต่เช้าตรู่ เป้าหมายแรกคือการชมยอดวิวบนดอย ณ Flower Hill Cafe and Farm ที่บ้านปวง อำเภอทุ่งหัวช้างค่ะ เราขับรถฝ่าสายหมอกจากตัวอำเภอทุ่งหัวช้างไปทางบ้านปวง ระยะทางประมาณ 22 กิโลเมตรค่ะ เมื่อมาถึงสี่แยกบ้านปวง ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปอำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง ระยะทางประมาณ 40 กิโลเมตรค่ะ แต่เราจะเลี้ยวขวาเพื่อไปยังจุดชมวิว ที่ Flower Hill Cafe and Farm วัดระยะทางจากสี่แยกบ้านปวงไปอีกประมาณ 6 กิโลเมตรค่ะ เราจึงขับรถเลี้ยวขวาไปตามเส้นทางบ้านปวงอำเภอลี้ จากที่นี่ไปอำเภอลี้ประมาณ 20 กิโลเมตรค่ะ เมื่อมาถึงก็ได้สัมผัสถึงอากาศเย็นสบายในยามเช้า จอดรถแล้วเดินขึ้นไปอีกหน่อย ก็จะถึงแล้วค่ะ บนยอดจุดชมวิว มองเห็นวิวทิวทัศน์แบบ 360 องศารอบทิศทางค่ะ พวกเราจึงเดินชมวิว มองเห็นสายหมอกลอยอยู่เหนือภาคพื้น มีทิวเขาด้านหลังเป็นภาพ background ค่ะ เราได้พบกับพี่หนิง หรือคุณปาริชาติเจ้าของฟาร์ม พร้อมแนะนำสถานที่ต่างๆให้พวกเราได้ทราบข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
ตอนนี้ที่เรากำลังอยู่ด้วยกันตรงนี้ก็คือตัดนี้ก็คือเป็น Flower Hill Cafe and Farm นะคะ มีเป็นทั้งสวนดอกไม้ค่ะ สวนไร่พยุงแล้วก็กล้วยหอมค่ะ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดลำพูนเลยเจ้าถ้ายังได้มาแอ่วกันได้นะเจ้า มาถ่ายรูป มาโพสต์ มาพักผ่อนนะคะ สถานที่แห่งนี้ของเราจะมีทั้งพักแรมกางเต็นท์นะคะ แล้วก็มีถ่ายรูปกลางคืน ชมหมอกยามเจ๊านะเจ้า แล้วก็มีทั้งอาหารประเภทอาหารญี่ปุ่นซูชิ แล้วก็มี ตำส้มขนมจีนหม้อดินนะเจ้า ที่หั่นไก่ๆสีแดงๆชมพูนั่นก็คือเป็นสร้อยไก่นะคะ แล้วก็ Flower Hill Cafe and Farm House เนาะ จะมีทั้ง หญ้าน้ำพุ แล้วก็เม็กซิกัน แล้วก็ทุ่งปอเทืองสีเหลืองอร่ามเนี่ยนะเจ้า
จากนั้นทีมงานเราได้รับความอนุเคราะห์รถนำเที่ยวคันงาม สีเหลืองแบบวินเทจสวยๆ นำพาเที่ยวชมรอบๆบริเวณฟาร์มค่ะ เริ่มจากชมสวนดอกปอเทืองที่กำลังเบ่งบานชูช่อ อวดความงามเหลืองอร่ามเต็มผืนดอย สองสาวของเราเพลิดเพลินกับดอกไม้ ถ่ายรูปเก็บความงามไว้คนละภาพสองภาพ ในบรรยากาศที่แสงแดดกำลังสาดส่องลงมา ยิ่งได้ถ่ายภาพคู่กับรถนำเที่ยวแล้ว ทำให้ดูกลมกลืนแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ลงจากดอยแล้ว ทีมงานเรามีนัดกับปาริชาติไหมไทย ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านปวง อำเภอทุ่งหัวช้าง แหล่งกำเนิดผ้าไหมยกดอกที่มีชื่อเสียงของจังหวัดลำพูนค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปาริชาติไหมไทย แหล่งทอผ้าไหมยกดอกที่มีชื่อเสียงของจังหวัดลำพูนค่ะ
ตั้งอยู่ที่บ้านปวง อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูนค่ะ
วันนี้พี่หนิงปาริชาติเปิดเรือนแสดงผ้าทอให้พวกเราได้ชม พร้อมให้ข้อมูลเกี่ยวกับขั้นตอนการทอผ้าให้พวกเราฟังอย่างน่าสนใจค่ะ พี่หนิงได้ให้ทีมงานของเราทดลองสวมใส่ผ้าซิ่นทอยกดอก สองสาวจึงไม่ลังเลที่จะทดลองสวมใส่ค่ะ โดยน้องส้มโอเลือกผ้าซิ่นสีน้ำเงิน แบบผ้าฝ้ายยกดิ้น ส่วนน้องแบมเลือกผ้าซิ่นสีฟ้าอ่อน แบบฝ้ายยกฝ้าย ตามข้อมูลที่ได้จากคำบอกของพี่หนิงค่ะ
สวัสดีเจ้า วันนี้นะเจ้าก็เป็นฤกษ์ดีนะคะ ที่จะได้ถือโอกาสเปิดฮื้อชมโชว์รูมปาริชาติไหมไทยนะเจ้า บ้านดอนมูล ตำบลบ้านปวง อำเภอ Thung Hua Chang นะเจ้า จังหวัดลำพูนเจ้า ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งผลิต และทอผ้าไหม ผ้าฝ้ายยกดอกละปูนเจ้า ทำมาเมินแล้วค่ะ ตั้งแต่ปี 40 นะคะ 3940 นะคะ แล้วก็เริ่มทำมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็คือมีช่างทออยู่ประมาณ100 กว่าคนแล้วค่ะ ค่ะ
แรงบันดาลใจในการทำผ้าไหมของปี้คือหยังเจ้า
จ้ะ โอ้แรงบันดาลใจนะคะที่ปี้ทำผ้าไหมมาถึงวันนี้เนาะตั้งแต่เริ่มก็คือ เริ่มจากที่ว่าเราเห็นว่าคนที่บ้านเราเนี่ย ว่างงานนะเจ้าเนาะแล้วก็ อยากที่จะส่งเสริมอาชีพการทอผ้าแล้วก็ มันเป็นการอนุรักษ์ผ้า ไว้ตัวเจ้าผ้าไหมยกดอกและผ้าฝ้ายยกดอกละปูนเนี่ยมันเป็น วัฒนธรรมแบบเก่าโบราณของละปูนตั้งแต่สมัยเจ้าดารารัศมีที่เปิ้นได้ มาสอนคนละปูนเนาะฮื้อต่อผ้าจ่างเนี่ยเจ้าจากหั้นมาก็จะมีการ ต่อมาเรื่อยๆและทีเนี้ย มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าการต่อผ้าเนี่ยมันจะหายไปละ เราก็เลยว่ามาฟื้นฟูแล้วก็มาอนุรักษ์การต่อผ้า ให้สืบต่อไปแล้วผ้ายกละปูนของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักและเป็นที่ต้องการ จากที่ว่าเราเริ่มทอกันมาเรื่อยๆนะคะก็เลยทำให้ ผ้ายกดอกละปูนเนี่ยเรามีชื่อเสียงแล้วคนก็รู้จักผ้ายกละปูนและใช้แล้วผ้ายกของเราเนี่ยมีความสวยงามมีความประณีตมีความ อ่อนช้อยอ่อนหวาน
จากนั้นพี่หนิงได้พาทีมงานไปยังอาคารศูนย์ทอผ้า ซึ่งมีกี่ทอผ้าอยู่จำนวนมาก โดยปกติก่อนจะมีการระบาดของโควิด-19 ในอาคารแห่งนี้จะเต็มไปด้วยช่างทอผ้าหลายสิบคนที่มานั่งทอผ้าประจำกี่ต่างๆค่ะ แต่ช่วงนี้ก็จะมีมาบ้างประปราย พี่หนิงได้สาธิตการทอผ้าให้พวกเราชม ในฐานะที่มีประสบการณ์ในด้านการทอผ้ามายาวนาน จึงสามารถอธิบายวิธีการต่างๆ ให้พวกเราเข้าใจได้อย่างรวดเร็วค่ะ ปาริชาติไหมไทยแห่งนี้คือแหล่งผลิตผ้าทอที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของจังหวัดลำพูน ที่ได้สร้างสรรค์ผืนผ้าลวดลายต่างๆ ที่คงคุณค่าด้านความงามและศิลปะอย่างประทับใจแก่ผู้สวมใส่ ลวดลายที่ปรากฏบนผืนผ้าเกิดจากการร้อยเรียงเส้นใยแต่ละเส้นให้รวมเป็นผืนใหญ่ จากช่างที่มีฝีมือและชำนาญการ จนก่อเกิดเป็นผ้าไหมยกดอกและผ้าฝ้ายยกดอกที่งดงาม ทางทีมงานเด็กดีมีเดียขอขอบคุณปริชาติไหมไทย ที่ได้เปิดบ้านต้อนรับทีมงานเราอย่างอบอุ่นและเป็นกันเองค่ะ กลับจากบ้านปวง ขับรถย้อนมาก่อนจะถึงอำเภอทุ่งหัวช้าง สองข้างทางเห็นทุ่งนาสีทองของต้นข้าวที่กำลังแก่เต็มที่ รอคมเคียวมาเก็บเกี่ยว เห็นชาวบ้านกำลังเกี่ยวข้าวโดยวิธีดั้งเดิม คือใช้แรงคนเกี่ยว ใช้เคียวเป็นเครื่องมือ แรงงานจากการเอามือ หรือการลงแขก นับเป็นวิถีเกษตรแบบชุมชนที่ยังคงเห็นกันอยู่ในทุ่งหัวช้างค่ะ ชาวบ้านที่นี่ยังคงใช้วิธีการทำเกษตรแบบพึ่งพากัน เรียกว่าเอามื้อ หรือการลงแขกค่ะ ไม่ได้ใช้เครื่องจักรสมัยใหม่เข้ามาแทนที่ เฉกเช่นชาวนาในพื้นที่อื่นๆ ตั้งแต่เริ่มแรกคือการหลกกล้า หรือถอนต้นกล้า การปลูกข้าว จนมาถึงเก็บเกี่ยว และสุดท้ายคือการตีข้าวหรือฟาดข้าวค่ะ ซึ่งล้วนเป็นงานที่อาศัยพึ่งพากันในรูปแบบของการเอามื้อทั้งสิ้นค่ะ หลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้ว ข้าวจะถูกวางไว้บนตอข้าว เพื่อตากแดดให้แห้งประมาณ 3-4 วัน จากนั้นก็จะทำการตีข้าว โดยใช้ไม้สองเล่ม ผูกเจาะรูผูกเชือกประมาณ1ศอก เรียกว่าไม้หีบ ใช้สำหรับจับฟ่อนข้าว เพื่อยกขึ้นฟาดกับไม้ระแนง ที่เรียกว่าไม้ก๊อบ ให้เมล็ดข้าวหลุดออกมา เม็ดข้าวแต่ละเม็ดที่กระจายออกมาจากมัดเฟือง เกิดจากหยาดเหงื่อแรงงานที่ทุ่มเทลงไปในผืนนา ยังความอิ่มเอมใจให้เกิดขึ้นแก่เจ้าของ ที่ได้เห็นเม็ดข้าวของตนเองออกมาได้สมบูรณ์ เพื่อเก็บไว้กินในครอบครัวได้ตลอดปีค่ะ ขอตัดภาพตอนค่ำมานำเสนอในตอนนี้ก่อนนะคะ เพื่อได้เห็นความต่อเนื่องของการตีข้าวค่ะ ทีมงานยังตามต่อไปดูการตีข้าวของชาวบ้านในตอนกลางคืน ด้วยเหตุผลว่าในตอนกลางคืนอากาศเย็นสบาย ไม่ร้อนเหมือนตอนกลางวันค่ะ บางทีชาวนาก็จัดให้มีการตีข้าวในตอนกลางคืนด้วย โดยใช้ไฟฉายหรือกองไฟเป็นแสงสว่างพอเห็นลางๆค่ะ มีดวงจันทร์ที่ให้แสงสาดส่องไปทั่วผืนนาเป็นโคมไฟ การตีข้าวดำเนินไปอย่างสนุกสนาน มีการพูดคุยหยอกล้อกันตามประสาเพื่อนบ้านที่สนิทสนมกัน เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเองยิ่งนักค่ะ ตอนนี้ขออนุญาตตัดภาพกลับมาที่นี่อีกครั้งค่ะ ที่เรายืนดูชาวบ้านเกี่ยวข้าวข้างทาง เมื่อจวนถึงเวลาเที่ยงวัน ทีมงานจึงหาที่รับประทานอาหารกลางวันค่ะ สายตามาสะดุดที่ป้ายส้มตำไก่อบโอ่ง เราจึงหยุดรับประทานอาหารที่ร้านแห่งนี้ค่ะ ชื่อร้านโยนาตำแซ่บหล่ายดอย เมนูที่สั่งมาได้แก่ ส้มตำทะเลเดือด ส้มตำไทย ข้าวเหนียว และที่ลืมไม่ได้คือ สั่งไก่อบโอ่ง1ตัวค่ะ ทราบมาว่าร้านส้มตำถาดที่นี่เป็นเจ้าแรกของทุ่งหัวช้างเลยค่ะ ส้มตำรสแซ่บสมชื่อ ไก่อบโอ่งรสชาติดี เนื้อนุ่ม บรรยากาศภายในร้านดูสะอาดสะอ้าน เจ้าของก็เป็นกันเองดีค่ะ และต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่ทางร้านให้ไก่อบโอ่งฟรี โอกาสหน้าจะมาอุดหนุนอีกนะคะ รับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว มองเห็นร้านกาแฟริมทุ่งอยู่ใกล้ๆกัน จึงเดินไปยังเป้าหมาย เพื่อชิมกาแฟและน้ำดื่ม ที่ร้านเมียงยาง เป็นร้านกาแฟวิวสวย ด้านหลังเป็นทุ่งนา ต้นข้าวกำลังเหลืองงามตา สั่งน้ำดื่มคนละแก้ว เสร็จแล้วเดินไปด้านหลัง ชมวิวทุ่งนา บรรยากาศดูดี นั่งพักเอาแรงก่อนเดินทางต่อไปค่ะ ที่นี่คือร้านค้าชุมชน อยู่หน้าธกส.Thung Huaช้างค่ะ ร้านเล็กๆจำนวน 5-6 ร้าน จำหน่ายอาหาร เครื่องดื่ม ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นรสชาติชวนชิม ขนมจีนตีนไก่ซุปเปอร์เส้นเหนียวนุ่ม มะพร้าวน้ำหอมถอดเสื้อหวานชื่นใจ น้ำดื่มหลากหลายเมนู รสชาติกลมกล่อมค่ะ กล้วยทอดหวานกรอบราคาย่อมเยา ขนมไข่หงส์ที่ทำเองวันต่อวัน รสชาตินุ่มอร่อย ทางทีมงานได้ลองชิมแล้ว ติดใจทุกร้านเลยค่ะ นักท่องเที่ยวที่ได้แวะเวียนหรือผ่านมาทางนี้ เชิญแวะชิมแวะรับประทาน รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ
อ่อนๆครับ
อ๋อ อ๋อ อยากให้จับ ค่ะ
เดี๋ยวขอพี่ถือโชว์ให้ผมสักอันหนึ่งครับ
อ๋อ
นี่ครับผม
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยู่ที่หน้า
เห็นชัดไหมคะ มันเป็นไอน้ำแข็งค่ะ
ครับอ๋ออันนี้อยู่หน้าธกสเนาะ
จ้ะ อยู่หน้า ธ.ก.ส. ค่ะ
โอเคครับเรียบร้อยครับ
ในช่วงที่ทีมงานเราไปถ่ายทำตรงกับประเพณียี่เป็งหรือเทศกาลลอยกระทงค่ะ ร้านค้าบ้านเรือนต่างๆได้ประดับตกแต่งด้วยโคมไฟหลากสีสัน เพื่อต้อนรับประเพณียี่เป็งค่ะ เราจึงถือโอกาสนี้เข้าไปร่วมกิจกรรมประเพณีกับชาวบ้าน สองสาวนางแบบของเราแต่งกายในชุดสาวล้านนา นำโคมไฟไปถวายบูชาองค์พระธาตุที่วัดหัวขัว
วันนี้เราสองคนจะมาถวายโคมตี้วัดหัวขัว
อำเภอ Thung Hua Chang ค่ะ
วัดหัวขัวตั้งอยู่ตำบล Thung Huaช้าง อำเภอ Thung Huaช้าง จังหวัดลำพูนเจ้า
ที่นี่เป็นวัดเก่าแก่ที่ได้รับการบูรณะโดยครูบาศรีวิชัยค่ะ วัดแห่งนี้ยังคงอัตลักษณ์แบบดั้งเดิมเอาไว้ แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากวัดในสมัยโบราณเลยค่ะ วิหาร ศาลา ที่มุงด้วยดินขอและแป้นเกล็ด บ่งบอกถึงความเป็นวัดแบบดั้งเดิม ที่สิ่งก่อสร้างแบบสมัยใหม่มิอาจเข้าไปแทนที่ได้ นี่คือคุณค่าทางสถาปัตยกรรมแบบล้านนาดั้งเดิม ที่ชุมชนได้ร่วมกันอนุรักษ์ไว้อย่างน่าภาคภูมิค่ะ ทีมงานเราได้มีโอกาสเข้าไปร่วมชมการปล่อยโคมลอยที่วัดหัวขัว ประเพณีเก่าแก่ที่สืบทอดมาถึงปัจจุบันค่ะ ชาวบ้านได้สร้างโคมลอยขนาดใหญ่หลายลูก เพื่อนำมาปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นพุทธบูชา ความศรัทธาที่ก่อเกิดในพระพุทธศาสนาได้แสดงออกมาผ่านพิธีกรรมต่างๆ หนึ่งในนั้นคือการปล่อยโคมลอยบูชา โคมลอยขนาดใหญ่ถูกบรรจุด้วยควันไฟจนเต็ม จากนั้นก็ปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้า ล่องลอยไปตามกระแสลม ท่ามกลางเสียงฆ้องเสียงกลองที่บรรเลงดังก้องทั่วบริเวณ นอกจากที่นี่แล้ว วัดอื่นๆ ก็มีการปล่อยโคมลอยเช่นเดียวกันค่ะ ครั้นถึงเวลาค่ำ แสงพระจันทร์แห่งคืนเดือนเพ็ญก็สาดส่อง โคมไฟที่ประกอบด้วยไส้เทียนเป็นเชื้อเพลิง ถูกปล่อยขึ้นสู่ฟากฟ้ายามราตรี ด้วยคติความเชื่อเรื่องการถวายเป็นพุทธบูชา กระทงใบตองที่ประดิษฐ์เอง ปักด้วยดอกไม้และเทียนที่จุดสว่าง ได้ถูกลอยลงสู่แม่น้ำ เพื่อการขอขมาต่อสายนที ที่เป็นส่วนสำคัญให้สรรพสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายดำรงอยู่ได้ เพราะมีน้ำเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ที่หน้าวิหารหลังจากที่ฟังเทศน์ตอนกลางคืนเสร็จแล้ว บอกไฟดอกหลายดวงเริ่มจุดชนวน เป็นดอกไม้ไฟ แสงพุ่งขึ้นมาจากพื้นดิน เปล่งประกายพวยพุ่งส่องสว่างสวยงามทั่วบริเวณวัด มีเสียงฆ้องเสียงกลองบรรเลงประสานกันเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการบูชาค่ะ บอกไฟดอกหรือดอกไม้ไฟ เกิดจากแรงศรัทธาของชาวบ้านที่ทำขึ้นกันเอง โดยใช้กระบอกไม้ไผ่ขนาดใหญ่ บรรจุส่วนผสมของดอกไม้ไฟ ตามสูตรหรือตำราของแต่ละคน ก่อนจะนำมาจุด จะต้องเข้าพิธีถวายเป็นพุทธบูชาในวิหารก่อน จะเห็นว่าบอกไฟดอกแต่ละอัน มีสวยหรือกรวยใบตอง ดอกไม้ธูปเทียนคาดไว้อยู่ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการน้อมถวายตามพิธีก่อน แล้วจึงนำมาฝังลงในดินเกือบมิด จากนั้นทำการจุดไฟ ชาวบ้านที่มาร่วมงานก็ได้รับชมความงามของบอกไฟดอกไปพร้อมๆกัน นี่คือวิถีชีวิตของคนทุ่งหัวช้างที่พวกเราได้สัมผัสพบเห็นในครั้งนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้คือทุ่งหัวช้าง วิถีคนหล่ายดอย EP 3 อันทีมงานได้นำเสนอผ่านมุมมองจากกล้องถ่ายภาพ ที่บันทึกไว้ในช่วงเวลาหนึ่งของการถ่ายทำ ดินแดนแห่งนี้ยังคงมีเสน่ห์ให้ชวนติดตามอีกหลายแง่มุม มีแบบแผนการดำเนินชีวิตแบบเรียบง่าย ใกล้ชิดผูกพันกับธรรมชาติและจารีตธรรมเนียมท้องถิ่น การเกษตรคือหัวใจหลักของการยังชีพ ความมีน้ำใจและการเอื้ออาทรต่อกันและกัน เป็นลักษณะโดดเด่นของชุมชน ขอขอบคุณทีมงานอาสาที่มาเสริมเติมแต่งให้การถ่ายทำดำเนินไปอย่างมีสีสัน คือน้องส้มโอและน้องแบมค่ะ สองสาวทุ่งหัวช้างคนหล่ายดอยโดยกำเนิด รวมถึงผู้ร่วมรายการทุกท่านค่ะ ฝากกดติดตามหรือ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีเจ้า